สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ที่สนามบินดูไบนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งขามานะครับ โอ๊ตก็อยากจะแวะนะครับ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้แวะนะครับ เพราะว่ารีบต่อเครื่องแล้วก็ มากับน้องสาวด้วยนะครับ อาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่รอบนี้นะครับ โอ๊ตจะแวะนะครับ เพราะว่าที่นอร์เวย์จะไม่มีกาแฟเย็นนะครับ ส่วนที่ประเทศดูไบก็มีเมนูเดียวเท่านั้นที่มีน้ำแข็งนะครับ ก็คือลาเต้เย็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโอ๊ตจะสั่งลาเต้เย็นแล้วก็จะรีวิวให้ FC ได้เห็นว่าร้านกาแฟที่ดูไบนะครับ จะออกสไตล์ไหนนะครับ ตรันตรัน นี่นะครับ มี ยกสูงนะครับ ตัวเรือนนะครับ ตัวหลังคาก็จะยกสูงแบบนี้นะครับ ชื่อร้านว่า Get Your Fix นะครับ Get Your Fix นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นมีที่นั่งนะครับของ นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็มีที่นั่งด้านในหลายที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ แต่โอ๊ตจะนั่งดื่มกาแฟ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีให้ที่เลือก ให้นั่งหลายที่นะครับ หลายจุดเลยทีเดียว โอ๊ตก็เดี๋ยวไปชมก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ตอนนี้ก็หิวข้าวเช่นกันนะครับ ก็ลองเดินไปก่อนว่าจะไปที่ไหนดีนะครับ ไปหาร้านทานค่ะ ทานอาหารนะครับ แต่ว่าตรงนี้โอ๊ตจะดื่มกาแฟอย่างเดียวนะครับ อ๋อ ก็จะมีที่นั่งด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะ private นิดนึงนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี จุดแคชเชียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อนนะครับ น่าจะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ โอ๊ตก็จะนั่ง โต๊ะนี้นะครับ เดี๋ยวหาที่ชาร์จแบตก่อนนะครับ ไม่มีครับ โอ้อันนี้เป็นเหล็กแกร่งเหล็กกล้านะครับ ก็ต่อเป็นเหล็กแล้วมีตัวปุ่มนี้เป็นสีเหลืองนะครับ พออยู่ไกลๆแล้วมันก็เลยโดดเด่นนะครับ เป็นเหลืองดำนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะไปสั่ง กาแฟก่อนนะครับ หารูปหน้าปกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง รูปหน้าปกของร้านนะครับ จะประมาณนี้